สุดท้าย ฉันก็เอาไปไม่ได้ทุกอย่างฉันเอาไปได้ความดีอย่างเดียว มันก็จะแสงเป็ดไง
ฉันมีบ้านหลังใหญ่ เหมือนอยู่ในฝันอันสุขใจ ฉันมีชื่อเสียงยิ่งใหญ่ หวังอะไรก็ช่างง่ายได้ ฉันมีเงินมากมายบันดาลให้เราได้สมใจ เมื่อเราสิ้นลมหายใจเอาไปไม่ได้
ต้นทุนเดิมของพี่อ้อมเนี่ยเขาก็เป็นนักร้องอยู่แล้ว ก็น่าจะเล่าเรื่องแบบนี้โดยที่เล่าผ่านเป็นบทเพลงดีกว่าไหม อย่างน้อย ผมก็คิดว่ามันก็โน้มน้าว เด็กรุ่นใหม่วัยรุ่นโดยที่ผมก็คิดว่าเอ๊ะทำไมการพูดเรื่องปฏิบัติธรรมมันต้องสุภาพเรียบร้อยเท่านั้นเหรือ มันอาจจะมาด้วยวิธีเปรี้ยวเปรี้ยวก็ได้นะครับหรือสนุกสนานบันเทิงก็ได้ เนื้อหาจะพูดถึงว่าโอ้ยมีทั้งบ้านมีทั้งรถมีทั้งชื่อเสียงมีคนรักมีเงินทอง บรรดาในทุกอย่างแต่สุดท้ายเอาไปไม่ได้ ก็เลยทำให้พี่อ้อมอันตรธานพรึบหายไป แล้วก็เหลือไว้แค่อะไรนะเอาไปได้แต่
กรรม
กรรมนะ
ครับ ที่จะพูดถึงไม่ได้เลยก็คือพี่ๆวง Blackhead ใช่ไหมฮะเป็นยังไงครับช่วยพี่เหมียวช่วยให้เล่าบรรยากาศให้ฟังนิดนึง
ผมก็ไปคิดถึง คอนเซ็ปต์เหรียญสองด้านนะว่าเฮ้ย ทำไม ต้องมีแค่ด้านเดียว
ทำไมกีตาร์ ต้องใช้แค่ดีด
ทำไมแก้ว ต้องใช้แค่ดื่ม
ทำไมไพ่ ต้องใช้แค่เล่นการพนัน
ทำไมกระดาษ ต้องใช้แค่เขียน
ทำไมสิ่งนี้ต้องใช้แค่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ทำไมไฟแช็กต้องใช้แค่จุดบุหรี่
ทำไมแบล็คเฮด ต้องเป็นแค่นักดนตรี
ก็โดยให้คุณปูเนี่ยตั้งคำถามว่าทำไมกีตาร์ต้องใช้แค่ดีดนะครับจริงๆเราก็พลิกข้างหลังมาตีกันได้ ทำไม ไฟแช็กต้องใช้แค่
จุด
จุดบุหรี่นะครับก็สามารถไปจุดธูปได้
ครับ ฮะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าธรรมะก็คือธรรมชาติถ้าพูดถึงเรื่องธรรมะก็น่าจะเป็นพูดถึงเรื่องที่ทำให้เข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็ปฏิบัติง่ายขึ้นนั่นเองใช่ไหมครับก็เอาเป็นว่านะครับวันนี้ก็คงจะได้พูดคุยแล้วก็ทำความรู้จักกับพี่ๆทั้ง3ท่านในแง่มุมของการทำงานในส่วนของธรรมโฆษณาชุดดวงตาเห็นธรรมกันไปแล้วก็ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาพี่ๆทั้ง3ท่านด้วยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมหวังว่าคงจะได้ทำความรู้จักกับผู้กำกับของบริษัท The Shoot ผู้ผลิตธรรมโฆษณาชุดนี้นะครับตอนนี้นะครับพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่และกลับมาชมช่วงต่อไปของรายการกันครับ
เป็นพุทธครับ
เป็นพุทธค่ะ
ศาสนาพุทธครับ
เป็นพุทธค่ะ
นับถือพุทธค่ะ
เป็นพุทธครับ
นับถือพุทธค่ะ
เป็นพุทธครับ
เป็นพุทธค่ะ
มาเป็นชาวพุทธ
ที่ปฏิบัติตาม
แนวทางของพระพุทธองค์
ด้วยการให้ทาน
รักษาศีล ปฏิบัติธรรม เพื่อทำบุญใหญ่
ให้กับตัวเอง
และร่วมสืบต่อ พระพุทธศาสนา
ให้เป็นหนทาง
แห่งการพ้นทุกข์
ช่วงอริยะสร้างได้เมื่อธรรมะเดินทางสร้างครอบครัวโพธิสัตว์
เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
ช่วงอริยะสร้างได้วันนี้นะครับก็อยู่ในงานแถลงข่าวเปิดตัวธรรมะโฆษณาชุดดวงตาเห็นธรรมครับ
ธรรมสวัสดีคือการทักทายธรรมสวัสดีคือการร่ำลา ธรรมสวัสดีธรรมสวัสดีขอให้ปลอดภัยโดยธรรม ธรรมสวัสดีคือการทักทายธรรมสวัสดีคือการร่ำลา ธรรมสวัสดีธรรมสวัสดีขอให้ปลอดภัยโดยธรรม ธรรมสวัสดีคือการทักทายธรรมสวัสดี
โอ้โห พี่เบิร์ต พี่ปูแบ็คเฮดพี่ชมพู่อาริยา เอาเป็นว่านะครับ เราลองมาฟังกันดูดีกว่าว่าพี่ๆเขามีความคิดเห็นอย่างไร จากการเป็นพรีเซนเตอร์ธรรมโฆษณาชุดนี้ครับ
ธรรมะสวัสดี
ธรรมะสวัสดีค่ะ
ธรรมะสวัสดี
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 สำหรับชมนะธรรมะมันก็คือความจริง บางทีถ้าเรา หลงลืมหรือว่า ไม่ได้ตระหนักถึงตรงนี้เราก็ลืมเรียกว่าอะไรลืมความเป็นจริงบางอย่างอะไรเงี้ยไปเพราะฉะนั้นชมว่าถ้าเรา ใส่ใจหรือว่ามีอะไรที่คอยเตือนตัวเองอยู่ตลอดอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ประมาทกับสิ่งที่เราเป็น ถามว่าทุกวันนี้เรา happy ไหมกับชีวิตนี้ใช่ไหมก็ happy นะคะ ถ้าเรามีสติมีปัญญาเนี้ยเราก็จะรู้ว่าบางอย่างมันก็ไม่แน่ไม่นอนแล้วอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น ก็ชมว่าธรรมะมันก็ เหมือนกับทำให้เราไม่ เรียกว่าอะไรอะไม่ตื่นเต้นไปกับอะไรที่เกิดขึ้นกับเราอะแล้วก็อยู่อย่างไม่ประมาทค่ะ
พี่เบิร์ตก็มีความทุกข์เหมือนกับทุกๆคนนะครับ คือเราเป็นคนเกิดมาตั้งแต่เช้าก็ต้องเจออะไรที่ใช่บ้างไม่ใช่บ้างหมายความว่าอันนั้นจะแปลว่าความทุกข์หรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่บางครั้งความผิดหวังก็ต้องเกิดขึ้นความเสียดายก็ต้องมีความทุกข์เกิดจากการ ที่เราต้องแยกจากคนที่เรารัก ความเข้าใจเป็นอาวุธที่จะคุยกับความทุกข์ให้รู้เรื่องครับความเข้าใจสติของเราเท่านั้นเองที่จะคุยกับเขาเบิร์ตก็ไม่ใช่คนเก่งไม่ใช่คน professional ไม่ได้ ปฏิบัติมากมายแต่เบิร์ตคิดว่าความเข้าใจที่เราเข้าใจ คนอื่น แล้วเรานำมามองตัวเราเบิร์ตก็คิดว่าในหลายๆอย่างเรายังดีกว่าอีกหลายๆคนและอีกหลายๆคนก็ยังดีกว่าอีกหลายๆคนเพราะฉะนั้นมองดูแล้วถ้ามองแบบบวก เอาความเข้าใจใส่เข้าไปซะทุกเป็น10เรามีความเข้าใจหนึ่งอย่างน้อยทุกก็เหลือ9แล้วครับถ้าเรามองทุกเป็นแค่หนึ่งเรามีความเข้าใจก็ลบทิ้งเลยครับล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 บก็ขีดบวกเข้าไปแทน มันไม่ง่ายหรอกครับมันยากแต่ลองทำดูสิครับ
จริงๆแล้วเวลาเราเห็นใครคนหนึ่งมีชีวิตที่สวยงาม มองเข้ามาจากภายนอก แต่ข้างในเขาอาจจะมีความกังวล หรือว่ามีความเครียด หรือว่ามีความฟุ้งซ่านอยู่บ้างก็ได้นะคะ พี่น่าคิดว่าทั้งคนที่มีความสุข และคนที่ไม่มีความสุข ต้องการหาทางออกในชีวิตธรรมะเป็นคำตอบให้กับคุณได้ คนส่วนใหญ่เขาอาจจะ นั่งสมาธิใช่ไหมคะ แต่สำหรับนีน่าเนี่ยนอนสมาธิด้วยจุดประสงค์ว่าเพื่อให้ตัวเองเนี่ยนอนหลับง่ายทำมา10 กว่าปีแล้วนะคะ อยากทราบวิธีไหมคะ วิธีก็โอเค ถึงเวลานอนแล้วนะคะ พี่นะก็จะเข้าสู่ท่านอนห่มผ้าเรียบร้อยนะคะ ในความมืด แล้วก็ท่องนะโมในใจ3จบ จากนั้นก็ต่อด้วยอรหังสัมมา และมีคำแปลด้วยนะ เพราะว่าคุณครูที่โรงเรียนมาแต่เนี่ยสอนมาตั้งแต่เด็กก็ยังจำได้ จากนั้นก็ต่อด้วยพุทโธทำอยู่ในใจตัวเองหมดเลย แล้วพอพุทโธไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะคะ ความเครียดความกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมาลายหาย มันก็จะคลายไปเลย แต่บางวันเนี่ยถ้าพี่นีน่าเนี่ยรู้สึก พูดง่ายๆว่ากังวลหรือว่าฟุ้งซ่านหรือว่าเครียดจริงๆ พี่นีน่าจะเปลี่ยนจากคำว่าพุทโธเป็นหยุดนิ่ง จากที่แบบโอ้ยใจเราวิ่งวุ่นวายเนี่ยนะคะ มันจะหยุดนิ่งเลย พี่น่าจะท่องคำว่าหยุดนิ่งในใจไปสักพัก จากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นพุทโธ แล้วใจของเราเนี่ยก็จะค่อยคลาย แป๊บเดียวหลับเลย ไม่เคยเกิน 15 นาทีเลยนะ ไม่เคยเกิน 10 นาทีเลยด้วยซ้ำพี่นะคิดว่า
ธรรมสวัสดี คือการทักทายธรรมสวัสดี
ชีวิตที่ดูเหมือนดีอยู่แล้ว จริงๆแล้วมันดีไม่พอ
ธรรมสวัสดี ขอให้ปลอดภัยโดยธรรม
จริงๆแล้วการปฏิบัติธรรม มันอยู่ในชีวิตประจำวัน มันประกบชีวิตไว้ทุกวัน ทุกเวลาที่เราทำอะไรก็ตามทั้งตื่นและหลับ เพราะฉะนั้นมันก็ ช่วยเปลี่ยนเราเป็นอีกคนหนึ่งที่ คลุ้มคลั่งเสียสติ ให้เสียสติน้อยลง อยู่กับลมหายใจตัวเอง รู้จักสังเกตลมหายใจตัวเองบ้าง นะคะแล้วก็เวลาไม่ว่าจะเกิด อารมณ์ใดๆขึ้น อารมณ์ทุกอย่างในโลกเนี้ย วิธีพอสก่อนที่จะคิดหรือจะทำอะไรต่อมันก็คือเรื่องของ การอยู่กับลมหายใจซึ่งพี่ลองทำแล้วมันได้ผลจริงๆสิ่งที่เราปฏิบัติหรือพูดออกไปหลังจากนั้นมันจะใกล้เคียงจิตแท้ๆของเรามากกว่าเพราะบางครั้งถ้าเราใจร้อนแล้วเราแบบว่าทำไปเลยตามความรู้สึกตอนนั้นเนี่ย บางทีมันจะไม่ใช่ตัวเราเป็นผู้กระทำมันจะกลายเป็นแบบ ความปี๊ดติ้วตรงเราตรงนั้น <laughs> เป็นคนทำ นะคะแล้วเราก็จะรู้สึกว่า พอภายหลังเราจะรู้สึกว่าแหมไม่น่าเลยอะไรเงี้ยน่าจะใจเย็นกว่านี้อีกสักนิดหนึ่ง
สวัสดี ขอให้ปลอดภัยโดย
การที่เราคอย ดูไว้เสมอ มันจะทำให้เราหลุดน้อยลง หรือทำในสิ่งที่เราจะกลับมาเสียใจภายหลัง มีจำนวนน้อยลง เท่านั้นเองแล้วเราจะรู้สึกว่า ชีวิตมันเปลี่ยน แล้วมันเปลี่ยนจริงๆ
พี่ๆแต่ละคนนะครับก็มีแนวคิดในการปฏิบัติธรรมที่ดีๆทั้งนั้นเลย ผมว่าน่าจะเป็นแนวทางในการปฏิบัติธรรมให้กับเราได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการบ้านนี้มีอริยะก็หมดเวลาลงแล้ว อย่าลืมติดตามชมกันในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ธรรมะสวัสดีครับ
บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา